คลิปนี้เราจะมาในมิติใหม่คือ ส่องพระสมเด็จเก๊ฟังไม่ผิดนะครับส่องพระสมเด็จเก๊กับตี๋ ช่างก่อสร้างหรือกันตเมธ
ครับ ครับ
กันตเมธเดี๋ยวก่อนแนะนำนิดนึงครับตี๋ช่างก่อสร้างเนี่ยเป็นคนที่เปิดเผยพระสมเด็จในมุมมองที่แตกต่างกันบานตะไทยตี๋มีเฟซอะไรตอนนี้หรือเฟซเหมือนเดิม
เฟซยังเหมือนเดิมครับยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเวลาได้ทำ
ได้ทำไม่ยังไม่มีทำเพจใหม่แต่ก็ออก
เพจใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าทำเพจใหม่เนี้ย รับรองว่าเนื้อหาที่ผมลงไปแต่ละคลิปที่ผมเอาลงไว้แล้วเนี่ยรับรองว่าผมละจะพิมพ์ให้ละเอียดและเข้มข้นที่สุด
ครับ
แต่ละคลิปเลยที่ผมทำไว้ทำทิ้งไว้แล้วอ่ะ
ทำไว้แล้วแต่โพสต์ไว้แล้วด้วย
ใช่ทำไว้แล้วโพสต์ไว้แล้วครับแต่ว่ายังคือเรายังไม่ลงรายละเอียด มีแต่แบบในคลิปแล้วก็ผมอธิบายไปในคลิปแต่นี่จะแบบมีทั้งข้อเขียนให้ทุกคนได้อ่านแล้วก็ได้ฟังด้วยได้
ครับ
ฟังตามคลิปไป
อันนี้คลิปนี้เราจะมาส่องพระสมเด็จเก๊นะครับเพราะว่าทุกคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมยังไม่เคยส่องพระสมเด็จเก๊ให้ดู
เอาเป็นพระสมเด็จที่ไม่มีมวลสารตามตำราดีกว่าครับ
พระสมเด็จแท้อยู่นะครับแต่ก็เรียกว่าพระสมเด็จอยู่นะครับแต่ไม่มีมวลสารตามตำราโอเค
ใช่ ตามตำราใช่ครับ
เอาสององค์แม่ส่องสมเด็จแม่เหล็กเดียวติดก่อน อันนี้อะไรเอาแม่เหล็กปราบเซียนก่อนแล้วก็
เอา แม่เหล็กปราบเซียนนะครับ
เขาว่า
แม่เหล็กที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ขนาดนี้
แม่เหล็กอะไรนี่
แม่เหล็กแรงสูงครับ
แม่เหล็กแรงสูงนะครับ
ลองกับ
อย่า
ใบมีดคัตเตอร์
แทบแกะออกไม่ได้เลยนะครับอันนี้แม่เหล็กแรงสูง
สูงมาก
โอเค เราจะทดสอบแม่เหล็กที่เหล็กดูดติด เอาก่อนองค์นี้
เอาพระที่ดูดติดก่อนนะครับนี่
คือมีการทำหลังจากออกคลิปไปมีคนทำพระแม่เหล็กดูดติด
อันถ้าเกิดองค์เนี้ย องค์นี้จะเป็นองค์แท้นะครับ องค์นี้เป็นองค์แท้แต่ถ้าองค์ที่แม่เหล็กดูดติดเป็นองค์ปลอมเนี่ย
โอ้
ตัวอย่างผม ไม่ได้เอาไม่ได้เอามา
โอเคทำไมองค์แท้ทำไม หักเหรอ
องค์แท้หักนี่ เพื่อนๆในเฟซอะครับ ส่งมาให้ผมเพราะว่า
ทดสอบแม่เหล็กไม่ดี
ไม่ใช่ครับ ส่งมาคือของเขาเนี่ยหักอย่างนี้เลย
ทำ
แล้วเขาก็คิดว่าจะส่งมาให้ผมเนี่ยคือ พิสูจน์แล้วก็เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆองค์นี้แท้ครับ
อ๋อองค์นี้แท้ เราส่ององค์แท้ก่อน
องค์แท้
ครับส่ององค์แท้ก่อน
องค์ที่มีมวลสารตามตำรานะครับ
องค์ที่มีมวลสารตามตำรา
ครับ
คือพระสมเด็จเราแบ่งออกสองแบบก็คือมีมวลสารตามตำรากับไร้มวลสาร
กับไม่ ไร้มวลสาร
ไร้มวลสารตามตำรา
ใช่ครับอันนี้เป็นองค์ที่หัก
องค์ที่หักนะครับ อันนี้องค์ที่หักอย่างนี้มีประโยชน์ยังไงในการมาส่องดู
อ๋อมีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่า คือผมสามารถที่จะดู คราบแคลไซต์เนี่ยอย่างพื้นผิวเนี่ยที่เราเห็นเป็นเกล็ดขาวๆเนี่ยขึ้นมาครับ
ครับ ง่าย
ผมจะบอกเทคนิคให้อย่างหนึ่ง ระหว่างพระที่มีมวลสารตามตำรากับพระที่ไม่มีมวลสารตามตำรานะครับคราบแคลไซต์ที่เกิดขึ้น
ครับ
พระที่เราเห็นอย่างเงี้ย
เห็นอย่างเงี้ย
เราดูลักษณะของพระองค์เนี้ยเนื้อจะค่อนข้างแห้งถูกไหมครับ
ไม่มี ครับ
แต่เวลาเราส่องเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ย มันจะฉ่ำ แต่ถ้าเป็นพระที่ไม่มีมวลสารตามตำรา
อันนี้
เนื้อ
แห้ง
ไออันเนี้ยมันแห้งเพราะมันลอกแต่ถ้าจะดูตรงเนี้ยเนื้อมันจะฉ่ำ
ครับโอเค
นะครับ
อันนี้ก่อนตามลาเนี่ยลองพบอะไรบ้างตี
แต่พอส่องไปปุ๊บ ตอนเนี้ยถ้าเราเข้ากล้องปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นคราบแคลไซต์ ที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพที่ดูแลหนึกนุ่มนวลตาอันนี้คือรอยร้าวนะครับ
ครับ
รอยร้าวที่ เตรียมกำลังจะแตกเพิ่มมากกว่านี้
ครับ
เพราะองค์เนี้ยจะเป็นพระเราจะเห็นเนี่ยจุดดำๆเล็กๆเดี๋ยวผมจะขยายให้ใหญ่กว่านี้อีก
อันนี้องค์แท้นะครับ
นี่องค์แท้ เนี่ยถ้าเราส่องไปปุ๊บถ้าดูจากผ่านกล้องเราอาจจะมาวิเคราะห์ยากนิดนึงแต่ถ้าเราดูตรงเนี้ยมาปุ๊บเนี่ยพื้นผิวแล้วจะมีเกล็ดขึ้น
ครับ
อันนี้คือเกล็ดของแคลไซต์
ครับ
นะครับซึ่งใช้กล้อง 1600x ถ้า 1000x ก็ยังไม่พอ
ไม่พอ
นี่ 1600x ผมว่ายังไม่พอเลยครับเพราะผมจะต้อง ถ้าเจอจุดดำๆพวกเนี้ยผมก็ต้องส่องเข้าไปอีกว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นผงว่านหรือว่าเป็นผง
เป็นอะไร เหล็กเป็นผงถ่านหรือผงว่านนะครับ
ถ่าน ใช่ครับเนี่ยเราก็จะเห็น
นี่ สีฟ้าสีส้ม
ใช่ครับแล้วก็อันเนี้ย เหล็กไหลอันเนี้ยเป็นด้ายเก่าที่อยู่
ที่ฝังอยู่ในเนื้อ
ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ
แบบ ได้มีสองประเภทนะ
ใช่
ไอ้พวกที่ไม่ฝังอยู่ในเนื้อที่เป็นกล่อง
ที่ นั้น
แล้วก็เห็นเกล็ดเห็นชัดเจน
เนี่ยจะผงเหล็กไหล
ครับ
นะครับ
โอเค
แล้วก็เราดูลักษณะอย่างเงี้ย เนื้อ หนึกนุ่ม ดูแกร่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกับพระปลอม ด้วยกำลังขยายที่เท่ากัน
พระปลอม
เนื้อจะค่อนข้างเรียบไม่มีเกล็ด อะไรเลยถ้าขยายนี่ขยายสูงสุดแล้ว เนี่ยจะไม่มีเกล็ด
ครับ
คราบแคลไซต์อะไรขึ้นเลยนะครับ เรา ซูมขึ้นมาสูงขึ้นอีกหน่อยนึง ลักษณะมันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน
คือถ้ามีสองตัวนี่ถ้าสององค์นี้ชัดเจน
สองถ้าเทียบอะ
ถ้าชัดเจนชัดเจนแต่นี้กล้องมันใส่ได้ทีละตัว
ก็ถ้าเกิดเทียบผมเทียบข้างมุม
มุมนะครับ องค์ต่อองค์เลยเนี่ย
อันนี้จะสูงกว่าเราดูเนื้อฝั่งนี้นะครับจะเห็นคราบขาวๆตรงนี้แล้วก็คราบขาวๆที่ขึ้นนั่นคือคราบแคลไซต์ แต่พอมาองค์นี้ปุ๊บ
เนี่ยองค์นี้เก๊นะครับ
มันจะดู ขาวแบบ มันขาวด้านๆขาวสว่างอ่ะมันดูแล้วแบบ
คือมันเรียบไปหมดเลย
ใช่ถ้าเราขยับมา เนี่ย มันจะดูพื้นเรียบไปหมดเลยแล้วก็
เฮ้ยแล้วเม็ดสีเหมือนกันไหม
เม็ดสีไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันแล้วก็อย่างเนี้ย พระแท้นะครับเราเอามือถูๆ พี่ลองถูมันจะมีความเราจะรู้สึกว่ามันแน่น ถูกไหมครับ แต่เป็นพระปลอม มือถูๆมันลุย
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า
นี่การทดสอบทางกายภาพนะครับ
น้ำยาพวกเนี้ยเนี่ยที่ลอกผิวอะครับ เราลอกออกไปแล้วเพราะว่ามันมีอะไรเคลือบมาให้เราดูว่ามันแน่น
ครับ
แต่จริงๆแล้วคือมันไม่แน่นแต่ถ้ากับเทียบกับข้างในปุ๊บ เนี่ย เราถูข้างใน
พี่ตีเขาใส่ฝังแม่เหล็กมาไหม
อันนี้ไม่ได้ฝัง
คือการทดสอบแม่เหล็กเนี่ยก็คือว่าจะทดสอบหา
เราต้องดู
ไอเหล็กธาตุเหล็กกับ
ใช่
เหล็กไหลไฟดำ
ใช่ครับมีอยู่ เมื่อไม่กี่วันเนี้ยมันมีเพื่อนสมาชิกเอามาให้ผม ตรวจดูนะครับ เป็นพระเนื้อคล้ายๆ เนื้อสีน้ำตาล
ครับ
พอผมส่องไปปุ๊บ มันไม่ใช่มันเป็นผงเหล็กชัดเจนเลย
คือถ้าคุณใส่ผงเหล็กมาเนี่ยเด็กเลย
เด็กเลย
ง่ายเลยนะง่ายเลยสำหรับคือขายปลอมโดยวิธีการใส่ผงเหล็กนี้เด็กเลย
ง่ายเลยครับ แล้วก็ ใช่ แล้วก็ส่วนเนื้อตัวนั้นน่ะที่ เป็นปลอมยุคหลังนี้นะครับ
อ่า
ผมก็รู้มาว่าเวลาตอนเนี้ยที่เขาเร่งทำอ่ะใช้กาวหนังวัวในการเร่งทำเพราะว่ามันจะแข็งที่สุด
อ่า อ่า อ่า
แล้วมันจะแข็งเร็ว
ครับ
ตอนนี้กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าผมจะใช้น้ำยาตัวไหนไปพิสูจน์
พิสูจน์กาวหนังวัว
ถูกทำปฏิกิริยา
อันนี้ง่าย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 นี่ง่าย
กับเจลาติน
อันนี้ไม่ยากนะครับทดสอบกาวหนังวัว
ใช่ เพราะมันตอนเนี้ยมันมีเคมีอะไรที่แบบเราไปไอ้นั่นมันได้
ครับ
แล้วก็ อย่างองค์เนี้ยเราดูมันก็
คือ
ด้านๆอ่ะ
ไอเนี้ยผิวเนี่ยจะเรียบเลยนะครับถ้าเห็นเนี่ยเรียบเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยเรียบเลย
ถึงเราเห็นมวลสารสีดำ
ครับ
เราส่องเข้าไป ดูว่ามวลสารสีดำนั่นคืออะไร
เขาพยายามทำให้มวลสารเป็นไปตามตำรา
ถูกมีดำเดิมอะไรก็ขึ้นมาเหมือนกันหมด
ครับผม
ตอนเนี้ยเราขยายสูงแล้วพื้นผิวมันก็ยังเรียบอยู่
ครับพื้นผิวองค์พระเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็น ของเก่าอย่างนี้ไม่เรียบนะครับ
ใช่ครับมันจะเป็น
มองด้วยตาอย่างนี้มองอย่างนี้ไม่เรียบนะครับ
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับอันนี้ตีมาเดี๋ยวเอาออกมา
นี่
อันนี้นะถ้าเปรียบเทียบด้วยสายตานะครับ อันเนี้ยดูไม่เรียบนะแต่ส่องแล้วเรียบ
ใช่
อันนี้ดูเรียบแต่ส่องแล้วไม่เรียบ
ใช่
เนี่ยไอ้ตีอย่างนี้เขาขายองค์พยายามขายองค์เท่าไหร่
โอ้ยอย่างนี้ผมมองว่าน่าจะองค์50 บาท
50 บาท
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงเหรอ
น่าจะประมาณนะเอาน่าจะราคาในท้องตลาดบางทีก็200-300แล้วแต่แต่นี้แบบเพื่อน
ครับ
สมาชิกเขาส่งมาให้ผมเลยว่า
นี่พยายามทำให้แท้นะครับพยายามทำให้เหมือนนะครับเนี่ย
ใช่ เนี่ย
ทำให้เป็นวัด
เราขยายนี่ขยายกำลังสูงสุดสูงสุดละ
ครับ
เนี่ยดูมันก็ผิวมันก็เรียบตลอดแล้วมันจะไม่เห็นอะไรด้วย
คือความเรียบของผิวนี่จะ ถ้าใช้กล้อง 10x นี่มองไม่ออก
มองไม่ออก
ไอเนี้ยนะครับที่ไม่เรียบอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ที่ไม่เรียบอย่างเงี้ย แต่ส่องที่เรียบอย่างเงี้ยส่องเข้ากล้องแล้วไม่เรียบ
ไม่เรียบถูกต้อง
ไอ้ที่ไม่เรียบส่องเข้ากล้องเรียบ
เรียบ
<laughs> นี่คือวิธี <coughs> ตี <coughs> สมาชิกส่งพระเกมมาให้ดูเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะขนาดไหน
เยอะ ที่ผมตรวจดูตอนนี้ผ่านสายตาผมเลยนะ เกินหมื่น
พระเก๊นะ
ดูที่มีคนส่งมาเอาพระมาให้ผมดูเนี่ยเกินหมื่นองค์แล้ว
ครับ
แล้วก็พระเก๊ เกินครึ่ง
พระเก๊กแต่ก็ยังดีดิ
มันก็เพราะส่วนใหญ่
50-50 เก๊ครึ่งครึ่งก็60-40
ส่วนใหญ่ที่ ตามดูคลิปผมเป็น FC จากในช่องพี่ไตรเทพด้วยเนี่ยแล้วก็ดู ความชัดเจนปุ๊บพอมาถึงผมปุ๊บเนี่ย ผมสามารถ ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ เขา เห็นแจ้งเห็นจริงเลยแล้วผมก็พิสูจน์ให้เขาเห็นไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำ หยดดูที่ผิว ดูการ
คือ วิธีการทุกวิธีการเนี่ยเป็นการกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หมด
ถูกครับถูก
แต่มันเป็นพื้นฐาน
ใช่
แบบต้นๆสูงหน่อยลึกเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ลึกเลยถูกครับ
คือเราใช้ทุกกระบวนการ
ทุกกระบวนการ
ที่เอาแบบง่ายๆก่อน
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คนเอาพระมาดูเนี่ยเขาต้องการอยากรู้แค่เก๊แท้ แค่นั้น อยากรู้ว่าพระมีมวลสารตามตำราไหม หรือไม่
เราจะไม่พยายามพูดนะครับว่าเก๊แท้ตามตำรากับนอกตำรา
ถูก ถูก
ครับ
แต่ของเรา ผมจะเอา ผมว่า ของผมเนี่ย มาตรฐาน
อ่า
ใช้คำว่ามาตรฐานเลยจริง
มาตรฐานมีการศึกษาแบบมีมาตรฐาน <laughs> คือมีมาตรฐานเหมือนกัน
ๆใช่ครับ
ไปใช้เป็นมาตรฐานนะ
ก็ ผมก็ดูคลิปของพี่TraiThepทุกวันตามแต่ละอาจารย์
ครับ อ่า
มันก็มาตรฐานเดียวกับผม
อ่า
ทุกคน
คือ ก็เป็นเรื่องแปลกนะทุกคนศึกษาเรื่องพระสมเด็จคนละแบบคนละที่กันเลย
ใช่ครับ คนละที่กันเลยไม่รู้จักกันด้วย
คนละที่ ไม่รู้จักกันด้วยสุดท้ายแล้ว ที่เดียวเหมือนกัน
ก็ ผมก็เนี่ยตอนนี้ผมก็อยากจะรวมตัว
อ่า
อาจารย์ที่
ใช้กล้อง
ใช้กล้อง
ใช้เทคโนโลยีในการ
แล้วก็ศึกษาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ละออ
อ่า
นะครับ
อาจารย์ราม
อาจารย์อาราม แล้วก็ หลายๆท่านอ่ะคือเข้ามารวบรวมมาเลยแล้วก็มาถึงปุ๊บ
ครับ
มานั่งพูดกันเลยว่าอ่ะที่เราเห็นเนี่ยเม็ดนี้คืออะไรเม็ดนี้คืออะไร
อ่า ให้เป็นศัพท์กลางๆซะเลย
ให้เป็นศัพท์กลางๆเลย
ตอนนี้เม็ดสีเนี่ยเรียกไม่เหมือนกันอีก
ถูกครับ
<laughs> การตีความเนี่ยตีความไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เรียกเม็ดสีไม่เหมือนกันอีก
ใช่ครับก็คือตอนนี้การเรียกชื่อหรือว่าการจำแนกแยกย่อยของมวลสาร
อ่า
แต่ละคนยั
เรียกตาม
งเรียกตามที่ตนเอง
เรียนมาคิดมา
คิดมาแต่ว่า คือมันควรที่จะมารวมกันแล้วก็ ศัพท์ตั้งศัพท์ขึ้นมากันเองเลย
อ่าศัพท์กลางให้เป็นกลางๆว่าควรจะใช้คำไหนดีกว่าต้องมาโต้เถียงกัน
ว่า ศัพท์กลางถูกครับ ใช่ ใช่ครับ
ตี มีคนสนใจศึกษาตามตีเยอะไหม FC ตี
เยอะครับ
เยอะ
เยอะก็ผมบอกแล้วดู
เฮ้ยตีไม่ใช่เซียนที่ไหนไม่ใช่เซียนตีเซียนตีมีแต่เรียกพี่ตีพี่ตี
ใช่ครับ
เฮ้ยมีใครเรียกเซียนยัง
ไม่มีครับผมเรียกเซียนผมก็ไม่เอาผมบอกว่าไม่เอาครับผมไม่ใช่เซียนแต่ว่า
อ่า
ผมเป็นผู้ศึกษา
อ่า
ดีกว่าครับ
ตีหลังจากเราศึกษาแบบนี้แล้วเนี่ย มันมีคนตอบรับมาในกลุ่มตีดีไหม
ดีมาก
เขากล้าเล่นเหรอ
เขากล้าแล้วก็อย่างไม่ต้องอะไรก็ที่น้องๆทำเพจกันแต่ละไม่ว่าจะเป็นหยกเป็นเนื้อ
อ่า ชานหมาก
ชันหมากหรือว่าเนื้อ สายวางเงี้ย
สายวัง
ทุกคนตอนนี้ก็เติบโตขึ้นเยอะ
เติบโตขึ้นเยอะ
เยอะ
มีคนเข้ามาดูกันขึ้นเยอะ
เยอะสมาชิกมากมากกว่า คนที่ติดตามผมใน YouTube อีก
อ่ะ
<laughs> ทั้งที่เปิดทีหลังกว่า
คือมีคนสนใจมากขึ้น
ใช่ครับแต่ว่าช่องผมเนี่ย ผมก็ตอนนี้ผมก็บอกว่าผมไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ ตรงนั้นมากกว่าผมถือว่าผมทำแล้วให้ความรู้แล้ว
อ่า
ส่วนใครจะดูหรือไม่ดูอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วแต่เพราะว่าเราไม่ได้ชี้นำ
ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้า
คือเป็นข้อแตกเปรียบเทียบกัน
ใคร ใช่ แล้วก็ มีหลายๆคนที่เข้ามาปรึกษาผมเนี้ยที่ผมบอกแล้วว่าพอเข้ามาปรึกษาผมไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
อ่า อ่า
ดูรู้เลยว่า ความชัดเจนเป็นยังไง
อ่า
เพราะผมตัวอย่างผมก็บอกแล้วมีให้หมดไม่ว่าจะเป็นไอเศษพระผงที่ผมบด
ครับ
ผมก็ให้เขาบดเอง
อ่า
ให้เขาพิจารณา เนื้อมวลสารเองว่าในพระเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไง
ครับ
อะไรเงี้ยเวลาเราส่องพอบดมาปุ๊บเราเจออะไรมั่ง
ครับ
มีมวลสารเหมือนในตำราไหมทั้งที่เราแบบออกมาเป็นเล็กๆเนี่ย
อ่า อ่า
เขาก็เห็น บดออกมาปุ๊บเจอผงพุทธคุณไหม
ครับ
เจอทั้งที่แบบเป็นเม็ดทึ่งแบบ เล็กกว่า 0.5 มิลอะ
คือเขาเรียกไมคอนหรืออะไรก็ตามศัพท์เขาครับแต่เราเล็กมาก
ใช่ครับ เราเล็กมากแล้วก็บดให้ละเอียดแล้วก็ส่องไปก็ยังเจอ
อ่า ส่องไปในเม็ดนี้ยังเจออีก
อีก
โอเคตีคนส่วนใหญ่สงสัยอะไรกับตี คนคำถามยอดฮิตเรื่องพระไอ้เก๊แท้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วมันมีถามมากกว่านี้ไหม
มีถามมากกว่านี้มีครับ
อ่า
มันก็จะมีแยกจำน้อยแยกจำแนกก็ที่ผมบอกว่ามันจะมีพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายใช่ไหมครับ
อ่ะไป อ่า
แล้วก็จะมีเนื้อพิเศษอีกหลายเนื้อที่ตอนเนี้ยตอนแรกๆที่
อ่า
มีหลายๆคนลงก็ประมาณ 13-14 เนื้อ
อ่า
นะครับ
เนื้อพิเศษที่ไม่อยู่ในกลุ่ม
ไม่อยู่ในกลุ่มที่เล่นกันมานานเป็น 10 ปีเนี่ย
อ่ะ ไม่อยู่ในกลุ่ม
ไม่อยู่ในกลุ่มเนี่ยตอนแรกก็มีที่ในหนังสือของเตรียมบวายก็ลงไว้ประมาณสัก14เนื้อ
อ่า14เนื้อ
14 วรรณะ
อ่า
นะครับแต่ณปัจจุบัน เอามวลสารหลักๆที่พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยมันเป็นมวลสารเดียวกับวรรณะ
อ่า
ที่เล่นหากันอยู่
อ่า
แต่ไปอยู่ในพระอีกวรรณะหนึ่ง
เออ
ตอนนี้ผมรวบรวมได้ทั้งหมดประมาณ50 กว่าวรรณะ
เพิ่มเติมจากไอ้ที่
ถูกครับ ที่เมื่อก่อนเขาจะมีเรียกเนื้อตุ๊บตับ
อ่า
เนื้อตุ๊บตับเนี่ยแบ่งย่อยอีกเป็นอีกหลายวรรณะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินศิลาธิคุณ
ครับ อ่า
นะครับ เนื้อดินซุ้ม เดี๋ยวเนื้อดินซุ้มกอล้วนนี่มัน หลังๆเลย
อ่า
แล้วมันจะมีดินศิลาธิคุณเนื้อปูนเปลือกหอยที่ ผสม น้ำมันตังอิ๋วเยอะ
อ่า
ยุคหนึ่งแล้วก็จะเป็นที่เนื้อก้นคก
อ่า
มวลสารจะหยาบๆหน่อยเนื้อตุบตับ
อ่า
อันเนี้ยจริงๆแล้ว อยู่ในกลุ่มของกลุ่มเดียวกัน
ครับ
แต่ว่ามันต้องแยกวรรณะลงไปอีก
ในกลุ่มที่เล่นวรรณะที่เพิ่มเติมคือเนื้อน่ะนะสีเริ่มเพิ่มเติมขึ้นกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ไหม
ใช่ครับ กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ไหมยังไม่ใหญ่เพราะว่า มี ผมตอนเนี้ยผมศึกษาผมว่าผมศึกษามากกว่าคนอื่นเยอะมาก
อ่า
เพราะว่า คือผมพยายามจะ วิเคราะห์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไกลที่สุด
ครับ
รวบรวม ที่มีหลายๆคนบอกว่าศึกษาพระสมเด็จอ่ะ10 ปีก็ไม่หมด
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงแต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราจำแนกเรารู้จักคำว่ามวลสารที่อยู่ในพระสมเด็จนะครับมวลสารหลักๆอ่ะ
ครับ
เพราะมวลสารหลักๆจริงๆที่ดูในพระสมเด็จมีแค่ไม่กี่ตัว
ทีตอนนี้เนี่ย ทั้งอาจารย์โจ๊กทั้งหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะ ใกล้ขมวดได้แล้วว่า
ใช่
ยุคกลางใช้เท่าไหร่ยุคต้นยุคกลางยุคปลาย
ใช่
ความแตกต่างของมวลสารจะสามารถแยกได้แล้วว่าอันนี้เป็นยุคกลางยุคต้นยุคปลาย
จะมี ใช่ครับ ใช่ครับเพราะตัวอย่างในการ เอาเข้ามาในเครื่องตรวจสอบของอาจารย์โจ๊กเนี่ยเครื่องตรวจสอบเวลา ไม่ว่าจะเป็นพระขอ
ของใครก็ตาม
งสมาชิกหรือว่าเพื่อนของเขาก็ตามแต่เนี้ยเวลาเข้าเครื่องปุ๊บเครื่องจะเก็บข้อมูล
ข้อมูลไว้
อันนั้นไว้ แล้วก็ จะรวบรวมไว้ในเครื่องเลยอะถึงเวลาเราก็แค่เอาเมมเข้าไปเสียบแล้วก็เอามา
เอามาแยกย่อยว่าชุดนี้มีมวลสารอะไรบ้าง
เก็บ แยกย่อย ใช่ครับ
ชุดที่สองมีมวลสารอะไรได้ที่ตอนนี้น่าจะได้เป็นพันตัวอย่างอะไร
ใช่ครับ ได้โอ้ยได้เกินพันครับ
ได้เกินพันตัวอย่างก็ทำให้จำแนกง่ายขึ้น
ใช่แต่ว่าที่ผมมอง
ตีเราเจอเครื่องไอ้พวกนี้เรามีอะไรแปลกปลอมเข้าไป ถ้าไปส่องด้วยกล้องไอ้ฟลูออเรสเซนต์สแกน
ถ้าไปส่องด้วยfluorescence scan นะครับถ้าแปลกปลอมเนี่ยจะไม่มีส่วนใหญ่จะขาดมากกว่า
ลืมใส่
ลืมใส่แล้วก็มีลืมใส่กับใส่มาก
ใส่เยอะ
จนเกินไป
<laughs> คือคิดหวังดีแต่มันเกินที่เราวิเคราะห์ไว้
ถูก ใช่ครับ
มันเกินนี่มันเกิน 5% นะครับไม่ใช่ 2%
โอ้ยเกินเยอะเลยครับ
10 เหรอ
ใช่
<laughs> คือคุณใส่ไปเกิน10เล็ก10เท่าไอ้10จุดไอ้10อันนี้อย่าง9เนี่ยคุณไอ้อย่างกับ8เนี่ยคุณใส่ ไป10
เอาง่ายๆอย่างเครื่อง Fluorescence Scan เนี่ยตอนนี้ถ้าเราเข้าเครื่อง Fluorescence Scan ใช่ไหมครับ เราจะ scope ได้แค่ เหมือนกับ รูปประคำเนี่ยในพระองค์หนึ่ง
อ่า อ่า
จะ scope อยู่แค่นี้
ครับ
ถูกไหมครับ
อ่า
พอ scope อยู่แค่เนี้ยเขาก็จะประมวลผลอยู่แค่นี้
ครับ
แล้วผลที่ออกมาเนี่ยอย่างค่าบางตัวเกินเพราะอยู่ในส่วนแค่ตรงนี้เองนะ
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดเครื่องที่เราใช้เครื่องที่ดีกว่านี้
ครับ
สามารถที่จะสแกนทั้งองค์ได้เลย
ครับ
มาถึงปุ๊บเอาเครื่องเนี่ยลงไปเลยทั้งองค์
อ่า
เปอร์เซ็นต์ มันก็จะยิ่งมากกว่านี้
มันจะยิ่งง่ายกว่านี้อยู่แล้วครับในการคือตอนนี้เราจะไม่บอกว่าพระสมเด็จเก๊แท้นะครับเราจะคุยว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
มวลสารตามตำรากับนอกตำราหรือไร้ตำรา
ถูกครับ ใช่ครับ ใช่แล้วก็อย่างอาจารย์โจ๊กเนี่ยตอนนี้ก็ ที่บอกแล้วว่าไปตรวจตอนนี้เจอค่า DNA
อ่า
ของพระไม่ว่าจะเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายจะมี DNA ตัวนี้อยู่
เราตั้งบัญญัติศัพท์ว่ามี DNA
ใช่ครับ
คือแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละยุคเนี่ยมีหมด
มีหมด ใช่ จะเป็น DNA ของพระ
คือถ้าเราส่องด้วย ฟูลสแกนเนี่ยมันจะบอกได้เลยว่า
อันนี้เลย
มีอะไรเป็นส่วนผสมบ้าง
ถูกครับ
เราเอาส่วนผสมเนี่ยไปเทียบกันว่ามันอยู่ยุคไหน
ใช่ครับ ใช่แต่แล้วก็ยุค
อ่า
เวลาเข้าเครื่องเนี่ย เราเจอ DNA ตัวเดียวกันหมด
อ่า
นะครับในพระไม่ว่าเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลาย
อ่า
แล้วก็เนื้อวรรณะต่างๆ
อ่า
ก็จะมี DNA ตัวนี้อยู่
ครับ
แต่สิ่งที่จะกำหนดต่อมา
อ่า
ในอนาคตนะครับ ก็คือ พระมวลสาร มากน้อย
อ่า
แล้วก็อยู่ในช่วงยุคไหน
ครับ
สร้าง ในยุคไหนท่านเป็นสมเด็จหรือยังหรือยังไม่ได้เป็น
การตรวจสอบเจอโรเดียมนี่สบายใจได้เลย
อุ้ยสบายใจเลยครับ
สำหรับ <laughs> คือองค์ไหนที่จะตรวจสอบเจอโรเดียม
ใช่ครับ
ทำไมสบายใจได้
โอ้โรเดียมมันไม่ใช่ คือถ้าเกิดเป็นพระ ที่ตอนเนี้ย โรเดียมอ่ะคุณไปหาในตามพวก Shopee หรือว่าอะไรเงี้ยมันมีผงขายแต่มันต่างกัน
อ่า อ่า
พวกนะผงมันเบลเลอร์เทอร์เลย
อ่า
คุณเอาผงนั้นมาใส่นะลงทุนไปคุณก็เสียเงินเปล่า
อ่า
แพงด้วย
อ่าโรเดียมไม่อยู่ในส่วนของผงนะครับ
ไม่ได้อยู่ในส่วนของผง
ไม่ได้อยู่ในส่วนของผงนะครับอยู่ในส่วนของธาตุ
ใช่ครับ ใช่
<laughs> ถ้าเอาผงใส่เห็นก้อนๆโดนเลย
ใครก็ ถ้าปลอม ผมศึกษามาจน ลึกลึกมากอะ
อ่า
รู้ว่าถ้าเกิดคุณจะปลอมพระสมเด็จองค์หนึ่งให้เหมือนเนี่ย
อ่า
ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่า
นะครับ ลงทุนองค์หนึ่งก็อยู่ประมาณสัก แสนกว่าบาทเกือบ200,000
เฮ้ย ลงทุนปลอมไม่เหมือน
ใช่
ขณะที่พระสมเด็จแท้ๆองค์หลักพัน
ใช่
เอ้ยตีตั้งแต่ออกมาตี สมเด็จองค์สูงสุดซื้อได้เท่าไหร่ ตามที่มวลสารตามตำรา
ของผมส่วนใหญ่ไม่ได้หานะครับถูกสุดของผมก็เขาให้ฟรีอ่ะ
<laughs> ในตลาดดิ
ในตลาดผมไม่เคยเดินตลาด
ไม่เคยไม่ในเว็บไซต์ที่เขาแลกเปลี่ยนกัน
ในเว็บไซต์ที่แลกเปลี่ยนกันถ้าที่ผม เจอแต่ว่ามันมีเพื่อนสมาชิกที่เอามานะบางคนเช่ามา70 บาท
แท้
แท้
เฮ้ย
แท้เลยครับ
เข้ามา70 บาทยังเพิ่งแท้นะมีมวลสารตามตำรา
โอ้ย เออใช่มีมวลสารตามตำราเลยแล้วก็ ผม ก็ขอเขาเลยอ่ะเขาบอกเขามีเขาได้ชุดนี้มาเขาบอกว่าได้มาองค์70 บาทเขาเหมามาเท่าไหร่30 องค์
อ่า
ผมบอกผมขอพี่
องค์หนึ่ง
องค์หนึ่งขอไม่เยอะ
อ่า
ขอเขี่ยด้านข้างออก
อ่า
ที่ผมมีคัตเตอร์อยู่ในห้องเนี้ย
อ่า
ผมขอเขี่ยด้านข้างออกหน่อยเดียวแหละ
อ่า
แล้วเข้ากล้องเลย
อ่า
ปั๊บ ชัดเจนเลย
สมเด็จแท้องค์ละ70นะครับสมเด็จมีมวลสารตำราองค์ 70แต่นอกตำรานี่อาจจะเป็นองค์เป็นล้าน
ใช่ครับ ใช่ อ่า แต่เว้ยแต่ถ้าเกิด ตอนเนี้ย มันคือผมมองว่ามันเป็นช่วงที่ เก็บเกี่ยวความรู้
ครับ
แล้วก็ใครมีความรู้จะได้เปรียบตรงนี้มาก
ครับ
แล้วพอถามว่า วันหนึ่งทุกคนรู้แล้วพระตัวเองแท้
สบายใจได้เลย
คุณสบายใจส่วนหนึ่งถ้าเกิดวันหนึ่งที่ ผมมองว่าตอนเนี้ย ยังไม่พ้นคำว่าคำทำนาย
อ่า
ของปูโต
ครับ
ที่ทำนายไว้ว่า ช่วงระยะเวลา ปี56ถึง65เนี่ย
ครับ
พระสมเด็จจะมีทั่วแผ่นดิน
ครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็เรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่เกิดมาในช่วงเนี้ยมันก็ไปประจวบเหมาะกับคำทำนายของปูโต
ครับ
แล้วก็หลังจากปี65ไปแล้วปุ๊บเนี่ย ที่ปูโต ทำนายไว้ว่ารัชกาลที่10เนี่ย จะเป็นยุคแห่งชาวศรีวิไล
ครับ
คือ ผมแปลความหมายของผมเองนะ
อ่า
สมเด็จท่านทิ้งมรดกให้คนไทย
บานตะไทย
บานตะไทย
ไม่ใช่น้อยนะครับ
เยอะมาก ใช่ครับ
ไอ้ตีในมุมมองของตีเนี่ยคิดว่าสมเด็จมีสักกี่คือของผมเนี่ยนะฮะ ทำคลิปมาเนี่ยมีพระสมเด็จเนี่ยตอนนี้รวบรวมจากหนังสือนะครับจาก
ครับ
หลายๆหลายๆกลุ่ม มี 40,000 บล็อก
มี 40,000 บล็อกใช่ครับ
ของผมนี่ประมาณ 40,000 บล็อกตีคำนวณได้สักเท่าไหร่วะ
ผม คำนวณไว้น่าจะเกินกว่า10 ล้านองค์
น่าจะเกิน10 ล้านกว่า10ล้านองค์
เพราะ เหตุใด
อ่า
เสมียนตาด้วงเป็นแค่เสมียน
อ่า อ่า
พิมพ์พระไว้เท่าไหร่ครับตามตำราก็มี
อ่า
84,000
ครับ
เป็นแค่เสมียน
เป็นแค่เสมียนตาด้วง 84,000
ใช่ครับ 84,000แล้วก็ ยายขำ
อ่า
ที่เซียนบอกว่าโอเป็นพระ ที่อุปโลก
อ่า
ก็ท่านก็สร้างไว้ 84,000
ยายเอ้ยมีคนเล่นยายขำไหม
ยายขำมีครับ
มีคนเก็บเหรอ
มีคนเก็บ มีคนเก็บ
ใครเก็บสมเด็จยายขำคนอื่นขำของท่าน
ใช่
ไอคนอื่นจะขำไม่ออก
ใช่ มีคนเก็บนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะอย่าง ขอเอ่ยนามนะครับอย่างกุกัลยาอย่างเงี้ยท่านก็มี 84,000 กุ วัดกลางคลองข่อยก็มี
อีกอย่างน้อยก็ต้อง 84,000
84,000 อันนี้ที่บรรจุกุตามวัดนะแต่ว่ายังไม่มีพวกเหล่าพญาเหล่า
ครับ
ต้นตระกูลของ ที่มีความสำคัญในยุคสมัยนั้น
อ่า
แล้วก็ขุนทั้งหลาย
นี่
อีกเท่าไหร่
ไม่รวมตอนหลังภาษาจีนอีก
อย่างใช่แล้วก็ยังไม่รวมกับพ่อค้าชาวจีน
นี่คือ ถ้าดูหลังภาษาจีนเนี่ยเดี๋ยวให้เฮียตีปากน้ำโพคอยดูว่ามีกี่ตัว
มีล่าสุดนะครับ
ภาษา
วันที่ผมไปทำคลิปกับเอี่ยวเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ่า
นะครับไปทำที่ของโกอ้วน
อ่า
เนื้อชันหมาก
อ่า
ที่เป็นรูปครุฑ
อ่า
2 องค์
ครับ
อะไรอ่ะอีกคนนึงอ่ะที่มากับเอี่ยวด้วยที่เป็นไกด์
อ่า
ที่แปลภาษาให้ผมอ่ะเขาอ่านภาษาจีนข้างหลังได้
อ่า
นั่นคือพระนามของรัชกาลที่4
เฮ้ย
โกอ้วนรีบเก็บเลย แล้วก็ในองค์ที่เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ที่เขาเรียกว่าพิมพ์แต่งงาน
อ่า
แต่ว่าจะมีครุฑอยู่ทั้งสององค์ทั้งคู่นะครับ
อ่า อ่า
เขาบอกว่าเปรียบเสมือนกับกษัตริย์สองพระองค์
อ่า
ระหว่างจีนกับไทย เพราะว่าครุฑ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนหลังภาษาจีนนี้แปลเป็นชื่อเป็นรัชกาลที่สี่ได้
รัชกาลที่4เลยครับไปตรงกับแผ่นป้าย ป้ายชื่อของรัชกาลที่4ผมยังอึ้งเลย
เอ้ยโกอ้วนรีบเก็บเลยเด็
รีบเก็บเลยครับ
ใครมีหลังหนังสือจีนนะครับสบายใจได้แล้ว
สบายใจได้เลย แล้วก็
<laughs> ที่ท่านถูกหัวเราะเยาะไว้สบายใจได้เยอะเด็
ได้เยอะเลยครับเยอะมากครับ
เดี๋ยวตีจะพยายามไปซื้อหรือไปเก็บพระปลอมมาเปิดเผยกันนะครับว่าตัวนี้เขาปลอมกันยังไงตัวนี้เขาปลอมกันยังไง
ใช่ใช่
เพื่อเป็นความรู้
ใช่ครับแต่ช่วงเนี้ยที่ผมหยุดทำคลิป นะครับเพราะว่าคนปลอมมันตามผม โอ้โห อย่างเนียน
อย่างเนียน
มวลสารสีเขียวสีเหลืองมันทำอย่างเนียนเลย
อย่างเนียนเลย
แต่ว่าคุณใส่ของเยอะไปนิดนึง
<laughs> เขาหมุน
คุณ ต้องลงทุนซื้อเครื่องฟูลเลนสแกนตัวประมาณสัก 4-5 ล้านอะ
มา
ตัวท็อปเลยครับมาปลอม
ตัวท็อปเลย
ตัวท็อปเลยเพราะตัวท็อปถึงจะปลอมได้เพราะมันทั้งองค์อ่ะ
ถึงจะปลอมได้ คุณต้องปลอมทั้งองค์นะครับ
คุณต้องปลอมทั้งองค์อ่ะ แต่คุณแค่แบบมาส่องเห็นตัวเนี้ย คุณปลอมไปอีก10 ปีคุณก็ปลอมไม่เหมือน
คือไอ้เทคโนโลยีเนี่ยมันจะช่วยตาคนในช่วยตาคนช่วยหัวคนในการวิเคราะห์
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ถ้าอ่ะตี ถ้าพระสมเด็จตามตำรามวลสารตามตำราเก็บได้
เก็บได้ครับเก็บได้
ถ้าไม่มีมวลสารตามตำรา ทำใจเหรอ
ทำใจครับคุณ ก็ผมบอกแล้วว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเก็บเกี่ยว
ครับ
ใครมีความรู้คุณก็เก็บเกี่ยวไว้ก่อนได้
ครับใคร
แล้วพอถึงวันหนึ่งปุ๊บ ทุกอย่างมันชัดเจน
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือเราชัดเจนหมด
ครับ
นะครับ วันนั้นแหละที่จะเป็นวันประกาศเกียรติคุณของสมเด็จโต
แค่นี้ครับสวัสดีครับ